กลับมานะฮะข่าวข้นคนเนชั่นท่านผู้ชมครับในตอนนี้นะฮะทั้ง
ครับ
Twitter ทั้ง Facebook กำลังแชร์ภาพนะครับของอดีตพระอาจารย์มิตซูโอะ
อืม
กันอย่างหึ่มเลยนะฮะส่งต่อกันมาแบบเยอะเลยนะครับ ใน Facebook แล้วก็ใน ไลน์ ด้วย
ครับ
นะครับและนี่ฮะคือภาพล่าสุดนะฮะที่กำลังส่งต่อกันในโลกโซเชียลมีเดียในตอนนี้นะครับ
ครับ
นี่ฮะ นี่เป็นหลังจากที่ อาจารย์มิตซูโอะสึกแล้ว
สึกแล้ว
ใช่ฮะ
หลังจากที่บวชมาสามสิบแปดปีนะฮะ
อืมอืม
นี่ฮะแล้วก็มี <coughs> มีคุณผู้หญิงคนนี้นะฮะ
ครับ
เป็นคนที่โพสต์ภาพลงไปใน Facebook ของเธอ
อืม
และเธอก็เขียนข้อความอยู่ด้วยนะฮะ เดี๋ยวดูนะฮะว่าเธอเขียนอะไรนี่ครับผู้หญิงคนนี้นะฮะ
ครับ
และนี่ชัดเจนนะฮะนี่อาจารย์มิตซูโอะ
อืม ข้อ
นี่
ข้อความนะฮะ เดี๋ยวผมอ่านให้ฟังนะครับ
อ่า
ขอบคุณสำหรับผู้ที่ไม่หวังดีต่อดิฉัน ที่กล่าวหาว่าดิฉันวางยา แบล็กเมล์อาจารย์มิตซูโอะ โดยมีเจตนาทำให้ดิฉันเสื่อมเสียชื่อเสียง จึงทำให้อาจารย์มิตซูโอะผู้ที่มีเมตตาและความรักต่อดิฉัน จะต้องออกมาปกป้องศักดิ์ศรีของดิฉันด้วยการเปิดเผยความจริงต่อสังคมเร็วๆนี้ขอบคุณอีกครั้งนะฮะ ซึ่งใน Facebook ที่โพสต์ภาพนี้เนี่ยนะครับ ตามรายงานข่าวล่าสุดที่คมชัดลึกออนไลน์เนี่ยได้ลงไว้ในเว็บไซต์คมชัดลึกเนี่ยบอกว่าเป็น Facebook ของผู้ที่ใช้ชื่อในนาม สุทธิรัตน์มุตตมะละ
อืม
เมื่อเวลาประมาณหนึ่งทุ่มของวันนี้นี่เองนะฮะ
อืม สุทธิรักษ์ มุตตมะ
สุทธิรัตน์
สุทธิรักษ์มุตตมะละ
มุตตมะละ
เป็นคนไทย
ใช่ครับ
เป็นผู้หญิงคนไทยนะฮะ
ครับ
นี่นะฮะเป็นสี่ภาพล่าสุดนะฮะ โอ้โหนี่จะเป็นสาเหตุที่ พระอาจารย์มิตซูโอะสึกหรือเปล่า
อืม
สึกไปนะฮะมีข่าวเกลียวกราวเมื่อวันที่สิบมิถุนายนนะครับ ซึ่งมีข่าวสะพัดเลยนะครับว่า เจ้าวาดวัดป่าสุนันทวนารามนะครับพระมิตซูโอะคเวสโกสึกแล้วก็ ไปกับญี่ปุ่นแบบเงียบๆเลยนะฮะเป็นข่าวช็อกมาก
ใช่ครับ
นะครับ ไม่มีใครคิดนะฮะแล้วก็ ก่อนนั้นและหลังจากนั้นก็มีข่าวคราวว่าท่านจะแถลง เมื่อ เดือนไหนสิงหาหรืออะไรเนี่ยใช่ไหมฮะ
อืม
แล้วก็เงียบไปนะฮะจนกระทั่งวันนี้ Facebook ของคุณผู้หญิงคนนี้นะครับ
ครับ
ก็ได้ลงภาพสี่ภาพนี้นะฮะจะเป็นสาเหตุของการที่ พระรูปหนึ่งนะครับที่อุตส่าห์โอ้โหไปจาริกแสวงบุญในอินเดียในหลายประเทศในยุโรปนะครับ
อืม
แล้วก็มาบวชที่เมืองไทยนะครับสามสิบแปดปี มีลูกศิษย์ลูกหามากมายนะครับ
อืม
นี่เป็นสาเหตุใช่หรือไม่นี่ โอ้ my god นะ
วันนี้ได้ส่งต่อกันเพียบเลยนะฮะตอนนี้
อืม ก็ความคิดเห็นก็มี หลายท่านที่ร่วมยินดีด้วย
อืม
ในความรักเพราะว่าสึกแล้วเนี่ยก็ไม่ผิด แต่ถ้ายังเป็นพระอยู่อันนั้นผิด
อืมอืม
อืม
อืมอืม
นะฮะ